เปิดรายชื่อ สิบ อันดับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง เอลอน มัสก์ มูลค่าสุทธิ สองจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เจ้าของบริษัท เทสลา สปาเซต เอ็กซ์ ทวิตเตอร์ สอง เบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ มูลค่าสุทธิ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท แอล วี เอ็ม เอช สาม เจฟ เบซอส มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดหกแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท อเมซอน สี่ เลรี่ เอลิสัน มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดสามห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท โอราเคิล ห้า มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดสองห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท เฟซบุ๊ก มีค่า หก บิล เกต มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท ไมโครซอฟท์ เจ็ด วอร์เรน บัฟเฟตต์ มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท เบิร์กเชอร์ฮาเธอเวย์ แปด เลรี่ เพจ มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท Google เก้า เซอร์กี้ บริน มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท Google สิบ สตีฟ บาลเมอร์ มูลค่าสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัท ไมโครซอฟท์